ว่าวิธีใส่โหลดจะใส่ยังไงนะครับ เมื่อเราได้โมเดลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ General นะครับนะ แล้วก็เข้าไปที่ Load นะครับ แล้วก็ Load Case Detail กด Add ไปนะครับ1นะครับ เป็น None อยู่ก็กดเป็น Dead นะครับ พิมพ์สัญลักษณ์พอเข้าใจนะครับ ก็พิมพ์ตัว D ตัวเดียวก็ได้นะครับ เป็น Add เข้าไปนะครับ กด close นะครับ อันดับแรกใส่เป็น self weight ไว้ก่อนนะครับ โอเค ไม่ต้องไปดูค่าอะไรมากมายก่อนนะครับ นี้เรามาดูว่า เสาเราสูงเท่าไหร่นะครับ 3 เมตร ตีว่าตัวนี้น่าจะ member load น่าจะอยู่ที่ 500 นะครับ ใช้คำสั่ง member load นะครับ แล้วก็ลบ 500 add เข้าไป นะครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูว่าความสูงของ ตัวบ้านเนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อกี้ผมดูที่ 3 เมตรใช่ไหมครับ ก็ตีว่า 500 นะครับ เราก็ใส่ member ไป 500 นะครับ คลิกเฉพาะชั้น 1 ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะต้องป้อนเท่าไหร่ก็ใช้ use cursor ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการเลือกทีละตัวนะครับ ผมก็จะเลือกตัวชุดนี้นะครับ เป็น member load 500 500 นะครับ ก็ไปดูแปลนประกอบไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเอาเปอร์เซ็นต์ beam ออก02นี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค ครับ แล้วก็ทีนี้ก็ติ๊กเลยครับผม ครับ500 500 500 500 500 นะครับ มีตัวอื่นอีกไหมมาด้านหน้านะครับ500 500ครับ คิดว่าน่าจะต้องไปรอบนี้นะครับ เสร็จตัวอื่นมีอีกหรือเปล่ามาโอเคที่จุดนี้นะครับ500นะครับ500โอเคนะครับมีไหมห้องนอนนะครับห้องนอน500ครับห้องน้ำ โอเค500นะครับปึ๊บปึ๊บ ตรงอื่นมีอีกหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใส่ไป500แล้วกันนะครับเผื่อว่ารถขับผ่านนะครับ โอเคด้านหน้าที่เป็นเสาระเบียงตัวนี้ผมจะใส่ไปสัก200นะครับ เบอร์ลบ200นะครับ กด add ใหม่ ครับก็200พอนะครับโอเค ตัวนี้ใส่ไปสัก200นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับทีนี้มันใส่เป็น floor load นะครับก็ติ๊กเลือกนะครับ floor load นะครับชุดนี้นะ เข้าไปที่ tool นะครับ create new group นะครับเป็น1นะครับผมให้เป็น S1 ก่อนนะครับก็คือชั้น1นะครับ กดโอเคไปครับ มีพื้นที่เป็น slab on beam อีกไหม คิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้ก็เป็น slab on beam ก็ได้นะครับ on ground ก็ได้ครับเพราะว่าปกติก็ทำ on ground ก็ไปลดระดับเอา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สักล้าน หรือสักล้านผมใส่เป็น 1S2 ครับ 1 S2 เพราะว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยคิดว่าลดระดับได้นะครับ floor นะครับ โอเคนะครับผมก็กด add ไปนะครับ floor load นะครับ floor load เป็น 1 1 นะครับ พื้น น้ำหนัก 360 นะครับ S2 360 นะครับ ก็ไปดูรูปนะครับ ก็จะเกิดเป็นพื้น one way two way มาแล้วนะครับ ตัวนี้อยากจะให้เป็น one way ก็ได้นะครับ ก็กดนี้ไป โอเคครับ เสร็จแล้วก็มาดูที่พื้นชั้น 2 นะครับ โทษทีครับ พื้นชั้นดาด คาจอดรถนะครับ ตัวนี้ผมจะให้เป็น two นะครับ create new group เป็น 1 เป็น 2 S3 นะครับ 2 S3 ก็เป็น floor นะครับ โอเค ผมก็ add เข้าไปนะครับ floor load floor load 2 S3 ลบ 408 นะครับ เผื่อไว้ 12 เซนนะครับ ไปโอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ member load นะครับ member load ผม select by property name นะครับจำทันเราใช้ขนาดที่100นะครับ 400ผมก็กด new view นะครับ โอเคนะครับ เลือกเฉพาะของเขาขึ้นมานะครับ น้ำหนักกระเบื้องคอนกรีตก็อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมนะครับ เข้าไปที่ member load นะครับ member load ลบ 50 นะครับ กด add ไปนะครับ assign to view นะครับ assign to view ตัวนี้ครับ ก็คือเลือกใส่ทุกอย่างที่อยู่ในหน้าจอนะครับ ลองดูโหลดที่ขยายขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ก็จะเป็น น้ำหนักของกระเบื้องหลังคานะครับ ทีนี้เราลองกด save weight ดู assign to view ไปเลยนะครับ ก็คือดีไซน์ ให้โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยคำนวณน้ำหนักของตัวมันเองด้วยนะครับ ต่อไปเป็นโหลดที่2นะครับ กดเป็น add นะครับ กด live load นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า L ไป โอเค ทีนี้ก็เข้าไปที่ Stat Editor นะครับ เราจะ copy ชุดนี้นะครับ เพื่อมาใส่โหลดง่ายขึ้นไม่ต้องเที่ยว มาต้องมานั่งป้อนใหม่อยู่นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ dead load เราจะ copy เฉพาะ floor load นะครับ เพราะ member load ก็คือจะเป็นเฉพาะ dead load อย่างเดียวนะครับ นี่ผมก็ป้อนลงไปนะครับ 360นี่โดยทั่วไปเนี่ย live load จะอยู่ที่บ้านพักอาศัยอยู่ที่ 150 ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไป 150 โอเคนะครับ 2S3 เนี่ยครับ อันนี้ผมใส่ไปสัก120 พอครับ ผมกด save ไป ลองเข้าไปดูครับมี error ตรงไหน N1 S2 ใช่ไหมครับ โอเค เพราะว่า พอเราแก้ไขจาก two way นะครับ เป็น one way แล้วกด เราต้องมาแก้ตัวนี้เป็น one way ด้วยนะครับ Y L A D ครับ one way ตัวนี้ติดกันนะครับ way load แล้วก็ copy ตัวนี้นะครับ มาใส่ในตัว live load ตัวนี้นะครับ ที่เป็น one อยู่เห็นไหมครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ ก็จะเป็น one way load ครับ ตัวนี้จะต่างกัน โอเค มี warning อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า warning จากอะไร แต่ว่า ก็จริงๆก็ผ่านทุกครั้งนะครับ ครับ โอเค ทีนี้มาเข้าที่ general นะครับ อีกรอบนึงเข้าไปที่ load นะครับ load case detail ก็กด add เข้าไป คราวนี้ก็เป็น combine นะครับ เอา 2 ตัวนี้มารวมกันนะครับ ก็เป็น D บวก L นะครับ กด factor 1 1 นะครับ load envelope นะครับ เลือกเฉพาะตัว combine นะครับ เป็น service load กด analysis นะครับแล้วกด add เข้าไป ครับ ลองรันดูครับว่ามีตัวไหน โหนดหลุดอยู่บ้างไหมครับ ครั้งที่หนึ่งก็จะช้าหน่อยนะครับ โอเค ไม่มีตัวไหนผิดพลาดนะครับ มี warning ดูที่ แอนิเมชันนะครับ จะเดินดูง่ายขึ้นนะครับ ใส่ตัวเลขนี้เป็น 10 ไว้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้มัน แอ่นตัวแบบช้าๆ ให้ดูง่ายๆครับ ไม่มี node หลุดนะครับ ขอดูอีกทีนะครับ มี node หลุดไหม ไม่มี node หลุดดูมุมอื่นนะครับ กด Animate อีกรอบหนึ่งครับ กด Deflection นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ โอเค ใส่ load ครบ อ๋อ โทษทีครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่ live load นะครับ General live load ของหลังคานะครับ load นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ live load ของหลังคานะครับ ผมกด select by property name อีกรอบนะครับ property name เลือกจันทันนะครับ โอเค แล้วก็กด add ไปนะครับ เลือก member load นะครับ -30 นะครับ ใช้ py นะครับ กด add ครับ assign to select beam นะครับคราวนี้ โอเคดู load ของ ครับ live load มันจะต้องอยู่ในแนวนี้อย่างเดียวนะครับ กด run ใหม่นะครับ คราวนี้ run ครั้งที่สองมันจะเร็วแล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง axial force หรือว่า reaction นะครับ result นะครับ view value reaction นะครับ กด show line ไว้นะครับ กด แล้วก็ ทำให้เป็นหน่วยตันเพื่อให้ดูง่ายนะครับ กดตัว reaction ออกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 12 ตันนะครับ ครับ ทีนี้มาเช็คคานนะครับ เช็คคานถ้าเป็นคาน 15 40 เนี่ย จะต้องโมเมนต์จะต้องไม่เกิน 2,500 นะครับ select by property name นะครับ property name 15 40 โอเค ผมเลือกนะครับ report นะครับ section force นะครับ moment z ติ๊กเลือกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ ตัวไหน 1,200 ก็คือตัวนี้นะตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคาน 20 40 ตัวนี้น่าจะเป็นคาน 20 นะครับ โอเค ผมมาดูคาน 20 40 ผมนะครับ select by property name นะครับ property name เลือกคานที่ 20 40 นะครับโมเมนต์จะต้องไม่เกิน 6,400 นะครับ report section force นะครับ moment z นะครับ เลือก absolute นะครับอันนี้คือผ่านหมดนะครับ นี่คือตัว max สุดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ต้องมาเช็ค deflection ดูนะครับ เพราะว่าเป็นคานช่วงยาวนิดหนึ่งกี่เมตรนะครับ 5.5 เมตรนะครับ ผมจะดู deflection result view value นะครับ beam max displacement ตัวนี้ 4 มิลนะครับความยาว5เมตร50นะครับ5เมตร50 5เมตร50ตีว่า 5.5 นะครับหาร 360 นะครับ ก็ยอมให้อยู่ที่ 1 เซนตัวนี้แค่ 4 มิลก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ถือว่าผ่าน โอเคครับ ทีนี้เราก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการออกแบบคานเลยนะครับ